อนาคตทั้งหมดอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีครับผมสตาร์จาก SC Forlife นะครับ วันนี้เราจะพูดถึงอนาคต Shadow Chaser เป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะต้องการ update นะครับผม เพราะว่าตัวอาชีพของเรานั้นเป็นอาชีพที่ค่อนข้างจะขาดทุนในเรื่องหลาย ๆ เรื่องครับ ทั้งไอเทมที่ยัง support มาไม่ถึงนะครับผม ทั้ง skill ที่ของเราเองที่ยังเบาเกินกว่าจะใช้ได้นะครับ เรียกได้ว่าไม่ถึงกับเล่นไม่ได้หรอกครับ แต่มันลำบากครับลำบากในการเล่นนะครับ โอเค ถ้าพูดถึงเรื่อง update นะครับ อย่างแรกเลยก็ต้องพูดถึง timeline ที่ Gravity เป็นคนเสนอให้นะครับ ซึ่งหลายคนก็อาจจะคุ้นตากับภาพนี้นะครับผม เป็นภาพ timeline ที่ Gravity เป็นคนเปิดออกมาให้ ซึ่งในนั้นเนี่ยก็มี update สำคัญมากมายนะครับ แต่ว่าที่เราสนใจในวันนี้เนี่ยจะเป็นตัว Shadow Improvement ใน quarter 2นะครับคำว่า quarter 2นี่คือในช่วงเดือนที่4ถึง6นะครับผม 4 5 6 นะเขาสามารถ update ได้ในช่วงนั้นครับ วันนี้เราพยายามจะมาคาดเดากันครับว่าตัว Shadow Improvement นั่นน่ะ มันคือ update อะไรครับ มันจะมีอะไรให้เรากับ Shadow บ้างครับ ซึ่งการที่เราจะคาดคะเนเรื่องนี้ได้เนี่ย เราจะต้องรู้ก่อนครับว่าในอนาคตเนี่ยมันมีอะไรให้กับ Shadow บ้างครับสำหรับใครที่ยังไม่รู้ไม่ทราบนี่ก็ตามมาดูกับผมได้เลยนะครับ รับรองครับไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณคุณ Sigma นะครับผมที่ทำการรวบรวมข้อมูล ข่าวสารการเปลี่ยนแปลงของอาชีพทุกอาชีพนะครับ เอามาจัดเรียงเป็น timeline ให้แบบนี้นะครับ ใครที่อยากเข้าไปอ่านด้วยตัวเองหรือว่าอยากไปดูอาชีพอื่นนะครับผม ลิงก์อยู่ข้างใต้ description ข้างล่างนี้นะครับ ส่วนใครที่เข้ามาดูแต่เรื่องของ Shadow นะครับ ตามมาดูได้เลยครับ patch การ update skill ที่มีผลกับ Shadow นะครับผมจะมีทั้งหมด 4 patch ครับ ซึ่งถ้าอิงตาม KRO ซึ่งเป็นเซิร์ฟเวอร์ที่เราอิงตามเป็นหลักมาเสมอมานะครับ patch ที่มีชื่อว่า Shadow Improvement เนี่ย มันคืออันแรกสุดครับผม เป็น patch ที่จะทำการ update Shadow Spell ครับผม ส่วน Phantom Menace นะครับผมจะเป็นอีก patch หนึ่งครับ เป็น patch 185 นะครับผม ซึ่งถ้าอิงตาม KRO นะครับผม patch นี้จะห่างกันเป็นปีนะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของskill class 1 2 แล้วก็ class high class นะครับที่ update skill และสุดท้ายเลยก็จะเป็น patch ที่เกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้ครับ เป็น patch update skill ของเกาหลีนะครับ พอเรารู้ timeline แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับว่าแต่ละ patch นี้มัน update อะไรยังไงแค่ไหนบ้างครับ patch Shadow Improvement นะครับผมเป็น patch ที่ว่ากันด้วยเรื่องการเพิ่มคุณภาพชีวิตของ Shadow Chaser นะครับผม อย่างแรกที่เขาเพิ่มมานะครับผมคือตัว Preserve ครับผมเมื่อเปลี่ยน map หรือ Reconnect นะครับจะไม่สูญเสีย skill ตัว Preserve แล้วนะครับทำให้เราป้องกัน skill ที่เราจำมาได้ดีขึ้นนะครับ ต่อมาครับ skill Reproduce เวลาเราใช้ skill Reproduce นะครับผม เวลาเราใช้ SP เนี่ยมันจะเพิ่มขึ้นเป็น 2 เท่าใช่ไหม แต่ใน patch นี้ครับมันจะเพิ่มแค่ 30%นะครับทำให้ช่วงแรกของ Shadow Chaser สามารถเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาก็เป็น skill ที่ทุกคนรอคอยนะครับผม เป็น skill Shadow Spell นะครับผม ของเก่าเนี่ยจะบอกว่าทำงานเมื่อโจมตี melee สำเร็จ แปลว่าเราจะต้องตีโดนด้วยนะครับ แต่ของใหม่เนี่ยมันจะบอกว่าเมื่อเราทำงานโจมตี melee ก็พอ แปลว่ามันสามารถตีไม่โดนก็ได้ และมันจะออกเหมือน hand sign ของเศษนะครับ skill level ที่มันสามารถใช้ก๊อปในการทำ damage ได้จากเลเวล5ขึ้นไปเป็นเลเวล7นะครับผม หมายความว่าถ้าหากเราใช้ Meteor เนี่ย เราเคยใช้เลเวล5กันใช่ไหม มันจะออกทั้งหมด 3ฮิตต่อลูกใช่ไหมครับ มันจะขึ้นเป็นเลเวล7ครับ ซึ่งจะออกทั้งหมด 4ฮิตครับ แล้วก็ยังจะเพิ่มจาก 4 ลูกเป็น 5 ลูกด้วยครับ ต่อการร่าย 1 ครั้ง แล้วก็ใน patch นี้ทุกคนรอคอยนะครับผมก็คือธนูสามารถใช้ Shadow Spell ได้แล้วครับ นี่ใครที่อยากจะเล่นเอาธนูมายิง auto นะครับ นี่ครับผมสามารถใช้ได้แล้วนะครับ โอเค patch ที่มีชื่อว่า Shadow Improvement ก็มีเท่านี้นะครับ ต่อมาเราจะดู patch ที่ชื่อว่า Third Class Skill Adjustment นะครับผม อย่าลืมว่า patch นี้เป็น patch ที่เลเวลปลดล็อกไปถึง 185 ด้วยนะครับ patch นี้นะครับจะมีการปรับสกิลของ Fatal Menace นะครับผม ซึ่งทำให้เกิดสายใหม่นะ สาย Fatal Menace นะครับผม ซึ่งตัวที่มันปรับเนี่ยคือ 1 ครับ ตัวเลเวลของมันเนี่ยจากเลเวล5 max นะครับ ขึ้นมาเป็นเลเวล10 ครับ ต่อมาความสามารถ teleport ครับผมจะเอาออกไปเลยนะครับ ไม่มีความสามารถนี้นะครับ แล้วถ้าหากว่าเราใช้สกิลนี้นะครับ ด้วยมีด damage ที่เกิดขึ้นจะเป็น2ฮิตครับ ก็คือ double damage ทันทีครับผม 100%ด้วยครับ แล้วก็ตั้งแต่สกิลเลเวล7ขึ้นไปครับ เราจะบวก hit rate แทนการลบ hit rate ที่เป็นอยู่ในปัจจุบันนะครับ แล้วก็ที่เลเวล6จะเพิ่มขนาด AOE ซึ่งมันเป็นสกิลหมู่นะ มันจะเพิ่มมาเป็น5คูณ5ช่องครับ ต่อมาเดี๋ยวคนจะหาว่าสกิลนี้หายไปไหนนะครับ เป็นสกิล French Bomb นะครับ สิ่งที่มันปรับเนี่ยมันปรับจากเลเวล3นะครับผมมากที่สุดนะไปเป็นเลเวล10 เลยครับ แล้วก็ตัวสูตรคำนวณเนี่ยจาก ATK ที่มันเพิ่มขึ้นจากการอัพสกิลเลเวลเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ ตัวคูณก็มากขึ้นนะครับ การ backslide ของ French Bomb นะครับผมจะขึ้นอยู่กับสกิลเลเวลนะ อย่างเช่นอัพไปเลเวล10 ใช่ไหมก็ถอย 10 ช่องครับผม อย่าลืมนะครับว่าตั้งแต่ patch นี้เป็นต้นไปมันคือเลเวล 185 นะครับ เพราะฉะนั้นทำให้ตัวสกิลที่มันปรับมาเพียงเล็กน้อยเนี่ยอาจจะทำให้แรงขึ้นอย่างมหาศาลได้เลยนะครับ ที่พูดแบบนี้เพราะว่าสกิลที่เราจะพูดถึงต่อไปนี้เป็นสกิลคลาส1 2 แล้วก็ high class นะครับ สกิลแรกที่ปรับก็คือ Rage ครับหรือ Sledge Mine SP ที่ใช้ลดลง แล้วก็มีการปรับสูตรให้เพิ่ม damage ได้มากขึ้นนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดตัวสกิล debuff ของมันครับผมเพิ่มจาก 5 วิเป็น 10 วินาทีนะครับผม แล้วก็เพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่ม damage ด้วยครับ ต่อมาสกิลแทงหลัง Backstab นะครับผม เปลี่ยน mechanic เลยก็ว่าได้นะครับทำการ teleport ตัวผู้เล่นเนี่ยไปอยู่ข้างหลัง monster แล้วทำ damage ใส่ นอกจากนี้ถ้าหากผู้เล่นถือมีดเนี่ยจะทำ damage เป็น2ฮิตนะครับผม ซึ่งก็ทำ damage เป็น 2 เท่าเลยนะ ตัวสกิลมีการเพิ่มฮิตนะครับผมให้เราทำให้ตีมอนง่ายขึ้น แล้วก็มีการเพิ่ม cooldown มา 0.5 วินะครับทำให้เราไม่สามารถสแปมแบบเมื่อก่อนได้นะครับ ต่อมาเป็นสกิลที่ update แล้วทุกคนได้ผลดีจากมันนะครับผม Interminate ได้รับการ update ครับผม เป็นการอัปเกรดสั้นๆนะครับผมบอกว่าตัวผู้เล่นเนี่ยจะได้ SPD เปอร์เซ็นต์ตามสกิลเลเวลของ Interminate นะครับ Shadow Chaser ทุกคนก็น่าจะอัพสกิลจำมาใช่ไหมครับผมผู้เล่นทุกคนได้ SPD 10%นะครับผมไปฟรีๆนะครับ นอกจากนี้ก็มีสกิลอื่นๆที่น่าสนใจนะครับที่เราสามารถเอามาใช้ได้ด้วยนะครับผมแต่ผมจะไม่อธิบายละเอียดนะ แต่ผมจะพูดถึงเล็กน้อยครับผม Magna Blade นะครับลด After Cast Delay จาก 2 วิเป็น 0.5 วินะครับ อันนี้เหมาะกับสายธนูแล้วก็สาย Fatal Menace นะครับผมที่จะเอามาใช้ในการเพิ่ม ATK Meteor Storm ครับผมลดค่า After Cast Delay นะครับผมจาก 7 วิไปเป็นแค่ 1 วินะครับ แล้วมันไปเพิ่มตัว cooldown 7 วิแทนนะครับผม แต่ถ้าหากว่าเราเอาไป auto cast เนี่ย เราก็ไม่สนใจตัว cooldown ใช่ไหมแปลว่าต่อไปนี้การใช้ Meteor ของ Shadow Chaser นะครับผม เราจะมีติด After Cast Delay แค่ 1 วินะครับผม สกิล Triple Attack นะครับผมทำการเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์นะครับผมไปเป็น 30%เป๊ะๆเลย ทุกเลเวลเลยครับผม อันนี้น่าจะเหมาะกับสายธนู auto Attack นะครับผมที่เป็นไฮบริดนะ อ่ะสำหรับสกิล 1 2 High Class ก็ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายก็จะเป็น patch Job Improvement Bundle นะครับผม เป็นการ update สกิล damage ทั้งหมดเลยนะครับ ซึ่งสกิลแรกก็คือ Shadow Spell นะครับผม ซึ่ง Shadow Spell เนี่ยจะเพิ่ม MATK ให้เรา 5 หน่วยต่อสกิลเลเวลที่เราใช้นะครับ ถ้าเราใช้เลเวล10 เราก็จะได้ 50 MATK ฟรีๆเลยนะครับ ต่อมาเป็น Fatal Menace ครับผม Fatal Menace มีการคำนวณ damage นะครับ โดยการเปลี่ยนสูตรเนี่ยมันเพิ่ม damage ตัวเปอร์เซ็นต์ได้เยอะเลยนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งอ่ะเขาบอกว่ามีการเพิ่ม damage ตาม AGI ด้วยนะครับ แต่ผมไม่แน่ใจว่าส่วนไหนของสูตรนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นสกิล Triangle Shot นะครับผมได้รับการ update กับเขาสักทีหนึ่งนะครับ อย่างแรกครับผมเช่นเดียวกับ Phantom Menace ครับผมมีการ update สกิลให้ตัวคูณสกิลเนี่ยมันมากขึ้นนะครับ มีการนำเอฟเฟกต์ knockback ออกให้นะครับ แต่ว่า knockback เนี่ยออกไปมันเป็นข้อเสียใช่ไหมเขาเลยเอาค่า VCT ออกให้ครับ เฮ้ยไร้หลอดเฉยเลย สกิลมีการใส่ cooldown มา 0.2 วินาทีนะครับ ในขณะที่ลด ACD ลงเป็น 0.35 วินาทีนะครับ มันหมายความว่าถ้าหากว่าเราใส่ของลด ACD ลงเท่าไหร่นะครับ สุดท้ายมันจะไปตันที่ 0.2 วินาทีนะครับ โอเค ก็หมดแล้วนะครับ กับสกิล update ของ Shadow Chaser ทั้งหมดนะครับ ทีนี้ถ้าถามว่าตัว Gravity จะเอา patch ไหนให้เรานะครับผม ซึ่งถ้าหากว่าตาม timeline ที่ Gravity ให้มาแล้วเนี่ยครับ ตัวชื่อของ patch ก็เรียกว่า Improve Shadow Chaser ใช่ไหมครับ มันก็เหมือนกับว่าไปล้อกับชื่อ Shadow Chaser Improvement Patch นะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าอิงตามเกาหลีนะครับผมตัว Mechanic กับ Rune Knight เนี่ยจะต้องมาก่อนนะครับ แต่ว่าของเรา Shadow Chaser ได้ลัดคิวมาก่อนนะครับ แล้วถ้าถามว่า Shadow Chaser สามารถมีส่วนเทียบกับคนอื่นในสังคมได้ไหมครับ ถ้าพิจารณาตาม patch เป็น 15.1 นะครับผม ซึ่งจะมาใน quarter 1นะครับ ช่วง 3 เดือนแรกของปีนี้นะ มันจะมีการเปิดเมืองเวลุสนะครับผมกับตัว Biolab 5 มา ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยจะมีการเปิดเมืองเวลุซิตี้นะครับ แล้วก็ Biolab 5 นะครับ ซึ่งอย่างน้อยเนี่ยไอเทมส่วนนี้เนี่ยจะทำให้ตัว Shadow สายธนู สามารถทำ damage ได้ระดับหนึ่งเทียบกับอาชีพอื่นได้นะครับ เพราะฉะนั้นใน quarter 2ผมเชื่อว่า Shadow Chaser จะได้รับการ update Shadow Improvement ครับผม เป็นการ update คุณภาพชีวิตของ Shadow Chaser เท่านั้นนะครับ ซึ่งในส่วนนี้ผมจะถูกหรือจะผิดนะครับผม มันก็ขึ้นอยู่กับ Gravity นะครับ ว่าเขาจะเพิ่ม Fatal Menace มาให้เราหรือเปล่า เขาจะมีการข้าม patch อะไรมาให้เราไหม ซึ่งผมหวังมากเลยครับว่าผมจะผิดในเรื่องนี้นะครับผม แล้วทุกคนล่ะครับ ตื่นเต้นกับการ update สกิลไหน แล้วก็คิดว่าสกิลไหนจะมาหรือไม่มาใน patch นี้ครับผม ในส่วนถ้าหากว่าผมเดาถูกเรื่องการ update นะครับผมอย่าเสียใจนะครับผม Shadow Chaser สายเวทมนต์นะครับเก่งขึ้นตั้ง 70%นะครับโดยประมาณ รู้ไหมครับว่าอะไรสามารถเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้อีก สถิติในการรับชมของคนในช่องนี้นะครับผมมีเปอร์เซ็นต์ในการติดตามอยู่ที่ 21.3%เท่านั้นเอง ทุกคนสามารถกดติดตามเพื่อเพิ่มเปอร์เซ็นต์นี้ได้นะครับยังเป็นการช่วยให้กำลังใจผมแล้วก็ทำให้ตัว channel นี้เติบโตอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับสำหรับข้อมูลทั้งหมดที่พูดมาในวันนี้สามารถศึกษาเองได้ที่ใต้ description นี้นะครับผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้หมดเลยนะครับ วันนี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ